อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สามนะคะ ในการเฉลยเล่มใบงานของป หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่หน้าสิบเจ็ด อ่า หน้าสิบเจ็ดเนี่ย มันจะเป็น เขาให้เราโยงเส้นนะคะ ในการจับคู่ อ่า จับคู่นั่นเอง ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นเฉลยแล้วนะคะ มีคำว่า ตา มีคำว่าตา หู จมูก ปาก ขา ตีน ปีก ครีบ เขา อ่า ก็คือมาโยงเส้นให้มันสอดคล้องกับหน้าที่ที่อยู่ฝั่งขวามือ อ่า ขวามือตรงนี้คือหน้าที่นะคะ ตา ตออาตานะคะ ก็โยงเส้น อืม ตานะคะ ก็โยงเส้นมาที่มองดูนะคะ คือตามีหน้าที่ในการมอง หูมีหน้าที่ในการฟังเสียง จมูกมีหน้าที่ในการหายใจและดมกลิ่นค่ะ ส่วนปากมีหน้าที่ในการกินอาหาร ความจริงแล้วก็นอกจากกินก็คือพูดนะคะ หรือการสื่อสารนั่นเอง ต่อไปขาและตีนนะคะ ขาและตีนเนี่ยแน่นอนก็คือมีหน้าที่ในการเดินยืนวิ่ง ตีนเนี่ยเราจะใช้ในการของสัตว์นะคะ แต่คนจะใช้คำว่าเท้า อ่า ต่อไปปีกนะคะ มีหน้าที่ในการช่วยให้บินได้นะคะ ครีบเนี่ยแน่นอนเป็นของปลานะคะ ก็ช่วยในการว่ายน้ำ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ เขาเป็นของสัตว์นะคะ ก็คือช่วยในการป้องกันตัวนะคะ แล้วก็เป็นการต่อสู้กับศัตรูด้วย เวลาสัตว์เขาต่อสู้กันเนี่ย เขาก็จะใช้เขานะคะ ในการต่อสู้นั่นเอง ต่อไปในข้อที่หกนะคะ ยังอยู่หน้าเดิมนะคะ หน้าสิบเจ็ด ในข้อที่หกนะคะ ก็คือเขาให้บอกว่าสัตว์ชนิดเดียวกัน อ่า ยังครูจะลากตามเส้นเลยนะคะ อ่า สัตว์ชนิดเดียวกัน เช่นม้าลายจะมีรูปร่างลักษณะและอวัยวะภายนอกเหมือนกันทุกตัวหรือไม่อย่างไร อ่า อวัยวะ อวัยวะภายนอกเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เช่นขนาดของลำตัวแล้วก็สีของขน สังเกตเนี่ยม้าลายเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ลวดลายพวกนี้ อ่า ต่อไปในข้อที่เจ็ดนะคะ ขาของสัตว์ทำให้สัตว์เคลื่อนที่ได้ หากสัตว์บางชนิดเช่นงูไม่มีขาแสดงว่าสัตว์ชนิดนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่หรือไม่อย่างไร อ่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะสัตว์บางชนิดเนี่ยบางไม่มีขา อืม เดี๋ยวครูย่อให้นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนเฉพาะที่คุณครูแรงเงาสีเขียวไว้นะคะ ก็เราบอกว่าไม่ใช่นะคะ เพราะ ใช้อวัยวะส่วนอื่นในการเคลื่อนที่ เช่น ปลา ใช้ครีบและหางในการว่ายน้ำนะคะ หรืออย่างเช่นงูก็จะใช้กล้ามเนื้อในลำกล้ามเนื้อลำตัวในการเคลื่อนที่หรือการเลื้อยไปมา เช่นเดียวกันกับไส้เดือน อ่ะ ไส้เดือนก็ไม่มีขาเหมือนกันนะคะ เขาก็สามารถเคลื่อนที่ได้โดยการใช้กล้ามเนื้อนั่นเองแบบกระดึบกระดึบไปแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ ต่อไปนะคะ หน้าสิบแปด อ่า หน้าสิบแปดเนี่ย เขาให้นักเรียนวาดภาพรูป เอ่อ วาดรูปของพืชนะคะ แล้วก็โยงเส้นบอกส่วนต่างๆของพืชพร้อมระบายสี อ่า อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ แล้วก็ชี้ อ่า ทำเป็นแบบไหน ดูนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ในหน้าสิบเก้า อ่า ทำคล้ายๆตัวนี้เลย อาจจะวาดรูปต้นทานตะวันหรือดอกของกุหลาบก็ได้ วาดตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ มันก็ต้องประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยใบใช่ไหม ประกอบไปด้วยใบเสียสีเขียวๆ แล้วก็ต้องวาดดอกให้เขาด้วยนะคะ พืชทุกชนิดเนี่ยเขาจะมีดอกนะคะ เพียงแค่อาจจะออกดอกปีละครั้งนะคะ อ่า นานๆทีเห็นแบบนี้เนาะ แน่นอนเราก็ต้องบอกด้วยว่าเราวาดพืชอะไร เช่นในภาพเนี่ยเป็นภาพมะเขือนะคะ วาดลำต้นของเขานะคะ วาดรากที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็ผลและเมล็ด อ่า เมล็ดเนี่ยอาจจะไม่เห็นแต่วาดแค่ผลก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าในผลจะมีเมล็ด อ่า ต่อไป อ่า แครอทนะคะ อันนี้วาดรูปของแครอท อ่า แครอทเนี่ย คุณสมบัติพิเศษก็คือลำต้นของเขาเนี่ย อ่ะ คุณครูจะให้ดู ลำต้นของเขานะคะ จะอยู่แค่ตรงนี้ที่เป็นสีเข้มๆนะคะ นี่คือลำต้น อ่า ส่วนตรงนี้ที่เรากินนะคะ ก็คือรากนั่นเอง ไม่ใช่ลำต้นหรือผลของเขานะคะ อันนี้คือรากนั่นเอง อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่ารากแขนงนะคะ รากแขนง เอ้ย รากแก้ว อ่ะ รากแขนงนี่ก็คือจะเป็นเส้นยาวๆออกมาเลย แต่ว่าถ้าเป็นรากแก้วเนี่ยก็จะมีรากที่เป็นเส้นใหญ่อย่างนี้ แล้วก็จะมีเลขรากฝอยออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็มีใบที่อยู่ข้างบนที่เราเอาออกนั่นเอง แต่เวลาเรากินเนี่ยเราจะกินบริเวณนี้ ส่วนรากสีส้มๆตรงนี้นะคะ ต่อไปในหน้า ยี่สิบ นะคะ เราจะทำตั้งแต่หน้า สิบเจ็ด ถึงหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ของคลิปที่สามแล้ว อ่า ในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ให้นักเรียนบอกหน้าที่ต่างๆของพืช อ่า อันนี้เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ หน้าที่ต่างๆของพืช อย่างในภาพเนี่ย มันเป็นภาพของอะไรเอ่ย เป็นเส้น เป็นเส้น เป็นแขนง อ่า แตกไปเรื่อยๆ เป็นภาพของอะไรคะ เป็นของ อ่า รากนั่นเอง อ่า รากนะคะ เดี๋ยวครูจะสะกดคำว่า ราก อ่า เขาไม่ได้เขียนเนาะว่าคืออะไร เราก็เขียนไปก่อนนะคะ ราก โอ้ย ตัวใหญ่ไป อ่า มันอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเขียนไม่ถนัด อ่า รากนั่นเอง ซึ่งรากเนี่ย หน้าที่ของเขาก็คือ ดูดน้ำและแร่ธาตุต่างๆเข้าสู่พืชนะคะ แล้วก็ยึดลำต้นให้ตั้งตรง อ่า อันนี้พยายามเขียนให้พอดีนะคะ หรือ อืม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูจะย่อให้ ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน และยึดลำต้นให้ตรง อ่ะ เขียนเท่าที่ครูแรงเอาก็ได้เนาะ ถ้าเขียนไม่พอ อ่ะ ปหนึ่งอาจจะตัวหนังสือใหญ่นิดนึง อ่ะ ต่อไปภาพที่สองคือภาพอะไรเอ่ย คือภาพของ ลำต้น อ่า ลำต้นเนี่ยเปรียบเสมือนลำตัวของเรานะคะ มีหน้าที่ในการชูกิ่งก้าน แต่ถ้าเป็นลำตัวของเราเนี่ยก็จะชูพวกแขนขา อ่า พวกนี้ อ่า ลำต้นนะคะ เขามีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบและลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ อ่า พวกน้ำนะคะ เขาก็จะผ่านจากรากมาแล้วใช่ไหม เนี่ย พอมัน เดี๋ยวคุณเห็น พวกน้ำนะคะ เวลารากพืชเนี่ยดูดซึมมันก็จะ เข้า เข้าไปยัง รากแบบนี้ แล้วก็ทยอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แตกแขนงไปตามกิ่งต่างๆแบบนี้นะคะ ไปยังส่วนต่างๆของพืชแบบนี้ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นภาพของ อะไรเอ่ย เป็นภาพของพริก อ่า พริกคือภาษาวิทย์ก็คือผลนั่นเอง ผอผึ้งรอลิงก็คือผลนะคะ ผลมีหน้าที่ในการ ห่อหุ้มเมล็ดและขยายพันธุ์ก็คือเมล็ดที่อยู่ในผลนี้นะคะ อ่า เมล็ดที่อยู่ในผลเนี่ยเราสามารถเอาไปเพาะปลูก อ่า แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ ต่อไปภาพที่สองคือ คืออะไร สีเขียว ก็คือบอไอใบนั่นเอง อ่า ก็คือใบนะคะ ใบนะคะ มีหน้าที่ในการสร้างอาหาร อ่า สร้างอาหารก็คืออาหารของพืชเนี่ยก็คือแก๊สนะคะ ที่อยู่ในอากาศเนาะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง หรือแล้วก็แสงด้วย แสงแดดยามเช้าๆนี่แหละก็คือเป็นอาหาร เป็น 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นวัตถุดิบ อ่า ให้กับพืชในการสร้างอาหาร แล้วก็หายใจคายน้ำนั่นเอง พืชเนี่ยเขาหายใจที่ใบนะคะ แล้วก็คายน้ำ คายน้ำเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าพืชเรามองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าพืชเนี่ยมันจะมีไอน้ำออกบริเวณนี้ อ่า ออกบริเวณใบไม้นะคะ สังเกตนักเรียนอาจจะใช้พวกของ เอ่อ พลาสติกนะคะ ในการคลุมใบไม้ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็มัดปากถุงไว้ อ่า เพนที่เป็นถุงหิ้วเนี่ย พอตื่นตอนเช้าเนี่ยมันก็จะมีไอน้ำเกาะอยู่ที่พลาสติก ถุงพลาสติกนั่นเอง อ่า เขาจะมีการคายน้ำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันจะสอดคล้องอยู่กับการสร้างอาหารนั่นเอง อ่า อันนี้อาจจะลึกไปสำหรับปหนึ่ง แต่ว่ารู้ไว้คร่าวๆนะคะ แต่ปหนึ่งเนี่ยควรจะรู้นะคะว่าใบเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร อ่า หายใจและคายน้ำพวกนี้ ต่อไปนะคะ เป็นรูปของ ดอกนะคะ ดอกเนี่ยแน่นอนทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ยังไงก็คือ มันจะเป็นบริเวณในการผสมพันธุ์ระหว่างเกสรตัวผู้กับตัวเมีย อ่า ดอกเนี่ยมันจะมีเกสรตัวผู้กับตัวเมียนะคะ อยู่ พอผสมพันธุ์แล้วเนี่ย ดอกมันก็จะเหี่ยวเฉา แล้วก็จะกลายเป็นผลนั่นเอง อ่า ดอกนะคะ เขียนคำว่า ดอ อ กอ ดอก อ่า ต่อไปในหน้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาให้นักเรียน อุ้ย ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ จับคู่ส่วนต่างๆของพืช แล้วก็หน้าที่ให้สัมพันธ์กัน อ่า คล้ายๆตัวเดิมเลย ก็คือการจับคู่นั่นเอง หน้าที่ฝั่งขวานะคะ อ่ะ มาดู อ่า คำแรกนะคะ คำว่ารากนะคะ รอ อากอ ราก รากนะคะ มีหน้าที่ในการดูดน้ำนะคะ แล้วก็ยึดลำต้นกับดิน ถ้าเกิดไม่มีรากเนี่ย ลำต้นก็จะโค่นล้มได้ง่ายนะคะ ต่อไปลำต้นนะคะ รออำลำนะ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ที่สองนะคะ ลำต้นนะคะ มีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบ เรามองไปก็ได้ที่ต้นไม้แถวบ้านเราเนี่ย ลำต้นก็คือส่วนที่ตั้งตรง เขาจะชูกิ่งก้านใบ อ่า ถ้าเกิดใบมันก็ต้องมีกิ่ง แล้วก็ก้านที่จะทำให้ใบ อ่า โผล่มาได้เนาะ ตัวนี้ ต่อไป ใบนะคะ บอไอใบ สีเขียวเนาะ ก็แน่นอนนะคะ ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร พืชเนี่ยเขาสามารถสร้างอาหารเองได้จากการสังเคราะห์แสง ใช้แสง แล้วก็ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศนี่แหละ ในการสร้างอาหาร ต่อไป ดออกอดอกนะคะ ดอกเนี่ยทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ส่วนผลและเมล็ดเนี่ยเราก็จะเพิ่มจำนวนพันธุ์ต้นใหม่นั่นเอง หรือใช้ในการเพาะปลูก ต่อไปนะคะ ความรู้เพิ่มเติม อ่ะ เขามีความรู้มาให้ด้วย เขาบอกว่า เอ่อ ในพืชบางชนิดเนี่ย รากมีหน้าที่ในการสะสมอาหารด้วย ซึ่งปกติเนี่ย รากเขาจะมีหน้าที่ในการดูดซึมพวกสารอาหาร แร่ธาตุต่างๆ แล้วก็น้ำที่อยู่ใต้ดินนะคะ ไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆ แต่พืชบางชนิดนะคะ เช่น แครอท มันสำปะหลังนะคะ มันแก้ว มันเทศ พวกเนี้ยเขามีหน้าที่ในการสะสมอาหาร ทำให้ลำต้นของเขา เอ้ย ทำให้ เอ่อ รากของเขาที่อยู่ใต้ดินเนี่ย อวบนั่นเอง ใช่ไหม เวลานักเรียนกินแครอทเนี่ย แครอทสีส้มๆที่นักเรียนกิน มันไม่ใช่ลำต้น ไม่ใช่ผลนะคะ มันคือรากของแครอทนั่นเอง เรากินรากของมัน อ่า มันสำปะหลังก็เช่นกัน อ่า ต่อไป ส่วนดอกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อ มีส่วนประกอบที่คล้ายคลึงกันนะคะ ก็คือจะมีด้วยกลีบดอกนะคะ ที่เป็นกลีบๆออกมา ตรงนี้นี่ กลีบสีชมพู สีแดง สีเหลืองนะคะ เกสรเพศเมีย เพศผู้ นี่ไง อันที่เป็นชี้ๆออกมาแบบเนี้ย รังไข่ อ่ะ รังไข่ก็จะละเอียดขึ้นไปหน่อย เราจะได้เรียนในป สี่ด้วยเนาะ ประมาณป สี่นะคะ ที่จะได้เรียนเจาะไปเนาะว่า เฮ้ย รังไข่มันมีหน้าตาแบบไหนอย่างนี้ อ่า อันนี้เขาก็จะเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ให้ปหนึ่งทราบไว้นะคะ อ่ะ ไม่ต้องจำหมดนะ ปหนึ่งเนี่ยถ้ารู้แค่ว่าหน้าที่ของร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกายมีหน้าที่อะไรบ้างก็คือประสบผลสำเร็จในการเรียนของปหนึ่งแล้วเนาะถ้าเรารู้แม้กระทั่งไปถึงพืชอีกเนี่ยก็จะถือว่าเก่งมากๆเลยอ่าปหนึ่งเรียนไม่เยอะนะคะไม่ต้องซีเรียสอ่าต่อไปคุณครูอาจจะพูดเร็วหน่อยนะสามารถที่จะกดหยุดได้อ่าต่อไปนะคะเอ่อเป็นเรื่องของเขาถามว่าจากรูปเนี่ยต้นกระบองเพชรประกอบด้วยส่วนใดบ้างแต่ละส่วนกระบองเพชรทำหน้าที่อะไรอ่ะอันนี้ก็คือกระบองเพชรกระบองเพชรคุณสมบัติอ่าครูจะบอกลักษณะเด่นๆของกระบองเพชรกระบองเพชรเนี่ยมันจะมีหนามใช่ไหมคะซึ่งหนามนั้นเนี่ยคือใบนะมันก็เหมือนกับใบตองอ่ะที่เราเอามาทำกระทงหรือเอามาห่อขนมส่วนนั้นแหละคือส่วนเดียวกันกับหนามของกระบองเพชรอ่ามันแค่ลดรูปเนาะเพราะว่ากระบองเพชรส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในในไหนปหนึ่งรู้ไหมว่ากระบองเพชรมีต้นกำเนิดอยู่ที่ไหนทะเลทรายนะคะกระบองเพชรมีต้นกำเนิดอยู่ที่ทะเลทรายเขาจึงลดรูปหรือทำให้ใบของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กลงซึ่งปกติใบเนี่ยมันจะเป็นแผ่นกว้างใช่ไหมเพื่อที่จะได้รับแสงแดดเยอะๆอ่าแต่เนื่องจากแบบถ้ารับเยอะแล้วมันก็ต้องมีการคายน้ำหรือคายไอน้ำออกมาเยอะเช่นกันดังนั้นกระบองเพชรเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวให้มีการคายน้ำน้อยเนื่องจากในทะเลทรายเป็นไงมันร้อนมันไม่มีน้ำเยอะนะคะเขาก็เลยทำให้กลายเป็นเข็มหรือก็มีส่วนที่เล็กลงนั่นเองอ่ะทีนี้เราก็มาตอบค่ะอวัยวะเนี่ยจากภาพนะคะก็จะมีส่วนไหนบ้างก็จะมีรากนะคะความจริงเนี่ยรากเรามองไม่เห็นนะในภาพอ่ะให้เราแก้นะคะคำนี้ให้แก้อ่าแป๊บหนึ่งนะคะให้คุณครูเขียนตรงนี้ให้เลยดีกว่าความจริงรากมันอยู่ใต้ดินเนาะกระบองเพชรมันไม่น่าจะเห็นได้ขนาดนี้นะคะอย่างคุณครูแก้เฉลยนะสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือสิ่งแรกที่สะดุดตานอกจากดอกก็คือใบนั่นเองเดี๋ยวครูต้องซูมนิดนึงขอเวลาเขียนแป๊บนึงนะคะอุ้ยใบบอไอใบนะคะมีหน้าที่เหมือนกันเลยนะคะ สร้างอาหาร มีหน้าที่เหมือนใบปกติค่ะ มีหน้าที่ในการสร้างอาหาร หายใจ อืม ตรงนี้ นี่ มีหน้าที่คล้ายๆกับอันไหน ใบ นี่ มีหน้าที่ในการสร้างอาหาร แล้วก็สามารถหายใจคายน้ำได้ด้วย อืม อืม อ่า เขียนตามนี้นะคะ ต่อไปลำต้น อ่า เราก็จะเห็นตัวลำต้นก็คือส่วนที่มันเป็นสีเขียวข้างในอะค่ะ ถัด ถัดลงไปลึกๆจาก อ่า หนามเนาะ ก็คือแน่นอนเขาก็มีหน้าที่เหมือนลำต้นพืชปกติค่ะ ก็คือลำเลียงน้ำ แล้วก็ดอกตรงนี้ อ่า ดอกตรงนี้ก็มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ เพราะเวลาเขาเพาะปลูกพวกกระบองเพชรอะค่ะ เขาก็จะเอาดอกพวกนี้เนี่ยไปสืบพันธุ์ แล้วไปขยายผลเป็นต้นกระบองเพชรต้นเล็กๆ ต้นอื่นได้ด้วยเนาะ มันก็จะเหี่ยวได้นะคะ พวกดอกนี้ เหี่ยวก็เป็นผล ต่อไปในหน้า ยี่สิบสอง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่า เป็นยี่ถึงยี่สิบสี่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง เนาะ อีกสองหน้า เขาให้เราเป็นเหมือนคล้ายๆ mind mapping อ่ะ ให้เราเติมคำนะคะ อวัยวะของสัตว์ อ่า สัตว์มีหน้าที่อะไรบ้าง สัตว์ก็ต้องมีหน้าที่ เขาเขียนอันแรกก็คือจมูกใช่ไหมคะ จมูกก็มีหน้าที่ในการหายใจดมกลิ่น ทีนี้คำนี้เขามีให้แค่ดูคำว่า เอ่อ มองสิ่งต่างๆ การมองสิ่งต่างๆก็ต้องเป็นตออาตานั่นเอง ต่อไปฟังเสียง ฟังเสียงเนี่ยก็ต้องเป็นของหออูหู อ่า ปากมีหน้าที่อะไรคะ มีหน้าที่ในการกินอาหาร แล้วก็เห่าเนาะ ส่งเสียงพวกนี้ได้ ต่อไป ขาและเท้านะคะ ก็รับน้ำหนักตัวนะคะ ยืนวิ่งเดินพวกนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นของสัตว์นะคะ ต่อไปของพืช อ่า ของพืช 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 ของพืชเนี่ย เพิ่มจำนวนต้นใหม่ เอ๊ะ เพิ่มจำนวนต้นใหม่คืออะไร ก็คือผลและเมล็ดนั่นเอง ให้นักเรียนคิดไว้ว่าเราจะปลูกต้นข้าวโพดได้ยังไง อ่า ข้าวโพดเราก็ต้องใช้เมล็ดเมืองเลยปลูกอะไรกันเยอะๆอะ อ่า พริกก็ใช้เมล็ดได้ อย่างมะเขือเทศอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบมะม่วง อ่า มะม่วงก็ใช้เมล็ดได้อย่างเงี้ย ถ้าแบบเรากินมะม่วงแล้วเราทิ้งเมล็ดมะม่วงไปที่ อ่า บนพื้นดิน มันก็เกิดเป็นต้นมะม่วงได้นะคะ อ่า ต่อไปสร้างอาหาร เออ พืชนะคะ ก็คือใบนะคะ ใบจะเป็นส่วนที่สร้างอาหาร ต่อไป อ่า รากมีหน้าที่อะไร แน่นอน ถ้านักเรียนจำไม่ได้ว่ารากมีหน้าที่อะไร ลองมองต้นไม้ค่ะ ต้นไม้มันยืนอยู่ได้ เนื่องจากมันมีรากในการยึดให้ลำต้นสามารถตั้งตรงได้ อ่า หรือสามารถยืนหยัดอยู่ได้ไม่ล้มนะคะ นั่นก็คือทำหน้าที่ในการยึดลำต้นกับดิน แล้วก็พวกดูดน้ำ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ เขียนตามนี้เลย ต่อไป ลำต้นนะคะ ก็มีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบดอก คุณครูจะพูดพูดเสมอว่าลำต้นเนี่ยเปรียบเสมือนกับลำตัวของมนุษย์ ซึ่งลำตัวของมนุษย์ก็จะเป็นอะไร มีแขนขา ซึ่งแขนขาของมนุษย์เนี่ยเปรียบเสมือนกิ่งก้านใบของพืชเลยนะคะ ต่อไป ดอกนะคะ มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ อ่า ก็จะเป็นส่วนที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสร พอผสมเกสรเนี่ย มันก็จะดอกก็จะเหี่ยวเฉา แล้วก็กลายเป็นผล ซึ่งผลก็จะมีเมล็ดเอาไว้ขยายพันธุ์ในที่สุดนั่นเอง ต่อไปในหน้า ยี่สิบสาม นะคะ เขามีคำศัพท์มาให้เรา มีคำว่า หมี เป็ด กระต่าย ลออิ งอริง เต่า สล็อต สล็อตเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เคลื่อนที่ช้ามากๆ อ่า ต้นมะม่วง หญ้า นาก อ่า นากก็เป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ในน้ำได้ ก็อยู่บนบกได้เหมือนกัน ฮิปโปโปเตมัส อ่า อันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็น อืม มาดูสิ นี่ไงเขาก็จะมีรูปใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเห็น อ่ะ ครูขยายรูปให้นักเรียนดูก่อน แล้วเขาก็จะมีช่องที่ขีดขีดให้นักเรียน อ่า แบบนี้ เติมคำนั่นเอง ต้นมะม่วง อ่า ก็คือคำนี้นั่นเอง อ่า ต้นมะม่วง อ่า เอาสีเขียวดีกว่า ต้นมะม่วงนะคะ เขาชี้มาที่ต้นมะม่วง ต่อไปนาก เอ้ย นี่นะคะ เป็นตัวนากนั่นเอง อ่า ต่อไปหมี อ่า หมีเขาก็จะชี้มาแบบนี้นะคะ หมี ลิง อ่า อยู่บนต้นไม้ ต่อไปเป็ด ใช่ไหม เป็ดมันกำลังลอยอยู่ในน้ำ กำลังว่ายน้ำอยู่นั่นเอง ต่อไปกระต่ายใช่ไหม ตัวสีขาวอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็เต่า อะไรอีก ฮิปโปโปเตมัส อ่า ตัวสีเทาๆนะคะ สล็อตอยู่บนต้นไม้ นี่ไง และก็เขาชี้ไปที่หญ้าสีเขียวนะคะ โอเค เขียนตามนี้เลยนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายบริเวณที่สัตว์และพืชอาศัยอยู่ อ่า ในบริเวณที่อยู่อาศัยเนี่ยก็อาจจะมีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นๆนะคะ เช่นในภาพเนี่ยก็จะมีก้อนหินที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต มีต้นไม้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ในบริเวณเดียวกันแบบนี้ อ่า ก็เป็นบริเวณที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ อ่า เขาก็บอกว่าให้นักเรียน ให้นักเรียนสำรวจพืชและสัตว์บริเวณต่างๆของโรงเรียนและบันทึกผล อ่า พืชและสัตว์ อันนี้นักเรียนไม่ได้อยู่โรงเรียนใช่ไหม นักเรียนก็สำรวจที่บ้านก็ได้ พืชดูซิบริเวณหน้าบ้านมีอะไรบ้าง อืม อย่างเช่น ส่วนใหญ่เขาจะปลูกอะไรกัน ต้นมะม่วง อ่า สมมติว่า สมมติว่าคุณครูจะจินตนาการไปที่บ้านของคุณครูนะ บ้านของคุณครูเนี่ยมีต้นมะม่วง อืม เขียนใน อันนี้ไม่ใช่ iPad นะคะ ครูเลยเขียนไม่ถนัด ต้นมะม่วงพบก็คือบริเวณสวนหน้าบ้าน อ่า เขียนสั้นๆว่าสวน แล้วก็สัตว์ก็คือปลาทอง คุณครูมีปลาทองด้วยนะอยู่ที่บ้าน ปลาทองเนี่ยเป็นสัตว์พบอยู่ที่บ่อน้ำแบบนี้ อ่า เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์ต่อไปเราก็จะเริ่มในที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปที่สี่แล้วเนาะ ก็เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่ไปจนจบเลย นี่ก็จะจบเป็นคลิปที่สี่นะคะ อ่า สำหรับอาทิตย์นี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วที่คุณครูจะเฉลย อ่า โอเค